โอ้โหสวัสดีครับมาถึงเราก็ได้ช็อตเด็ดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีดัดสวัสดีครับอยู่กับเราเหมือนเดิมครับอินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ มาดูครับ โอ้โห ตรงนี้มันเป็นน้ำมันขังแล้วนะครับ ค่อนข้างจะไปยากนะครับ น่าจะอ้อมด้านบนนะครับ อ้อมลัดเลาะมาฝั่งนี้นะครับ จะไปได้นะครับ วันนี้เราอยู่กับ 115 SR เหมือนเดิมครับกับเสี่ยสุเมธครับ วันนี้เสี่ยสุเมธเรา จะพาไปที่ไหนนี่เราต้องดูอีกทีครับ โอ้โห เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเราจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเสี่ยสุเมธไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับสำหรับวันหยุด อาทิตย์ที่แล้วนะครับหยุดไปประมาณอาทิตย์เลยนะครับ เห็นว่าทำรถนี่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามเสี่ยสุเมธดูนะครับว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เราก็เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ วันนี้น่าจะเป็นงานเที่ยวนะครับ เห็นเสี่ยสุเมธบอกว่าน่าจะประมาณ200เที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกันอยู่5คันนะครับ ทีมงานเราก็ยังมาไม่หมดนะครับ เห็นอันดับแรกนะครับฟันนะครับเสี่ยสุเมธไปเปลี่ยนฟันมานะครับ เห็นเลยครับจุดแรกครับ โอ้ย ดินแข็งโป๊กเลยนะครับนี่ ได้ฟันใหม่น่าจะตัดผิวหน้าดูครับ เดี๋ยวเราเตรียมขยับรถไปใส่ดินเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันเลยดีกว่านะครับว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ นี่ก็ต้องรอเสี่ยสุเมธนะครับตักดินก่อนนะครับ อันนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ อากาศเย็นครับ อากาศดีมากครับวันนี้ อากาศน่านอนนะครับ <laughs> เที่ยวแรกครับ โอ้โหเรามาดูทางเขาไปกันครับ สบายครับ เราต้องอ้อมเอานะครับเพราะว่าตรงกลาง มันมีน้ำนะครับตรงกลางที่ว่ารถติดเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นดินทรายด้วยนะครับ ดูกันเลยดีกว่านะว่าเราจะใช้เวลาเดินทางกันกี่นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไปลงดินกันที่ไหนนะไปเทที่ไหนนะครับ เราเป็นคันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เลยครับว่าเขาไปเทที่ไหนกันนะครับ โอ้โหเขาไม่รอเราเลยครับ เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับ เมื่อกี้หลงทางครับ หาที่เทไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูผ่านกระจกนะครับ เรียบร้อยครับ กระจกแตก เรียบร้อยครับ กระจกเรา หายไปหนึ่งข้างครับ มันเป็นพุ่มไม้นะครับแล้วมันมีกิ่งไม้ที่ว่าใหญ่ มันบังไว้อยู่นะครับ มันก็เลยไม่เห็นนะครับ เราก็เลยได้ขากระจกใหม่เลยนะครับ งานนี้ เรียบร้อยเลยครับงานนี้ ไม่รู้ว่าบานเท่าไหร่ น่าจะพันนะครับ ก็น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่แหละครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ ระวังข้างหนึ่งก็มาโดนอีกข้างหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับ